สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
พบกับดิฉันอีกแล้ว กิ๊บเก๋ค่ะ
ยูเรกาค่ะ
ในรายการท่องจักรวาลค่ะ
ท่องจักรวาลค่ะ
และวันนี้นะคะ รายการของเราก็มีสาระดีๆ เรื่องอุณหภูมิ สี และดัชนีของดาวฤกษ์มาฝากกับท่านผู้ชมนะคะ เริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะ ว่ามันเกี่ยวข้องกับดาวฤกษ์ยังไง งั้นเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ดาวแต่ละดวงมีสภาพแตกต่างกันออกไป บางดวงอาจเล็กและเย็นกว่าดวงอาทิตย์ของเรา และบางดวงใหญ่และร้อนกว่ามาก ถ้าเราอยากรู้ว่าดาวดวงไหนร้อนมากหรือว่าน้อยให้ดูที่สีของลำแสงที่เปล่งออกมา หากดาวอย่างดวงอาทิตย์ของเราแสงส่วนใหญ่ที่เปล่งออกมาจากดวงอาทิตย์เป็นแสงค่อนข้างเหลือง หากความร้อนยิ่งมากลำแสงส่วนใหญ่ที่เปล่งออกมาก็จะเป็นสีน้ำเงิน หรืออาจจะเป็นลำแสงสีม่วง ดาวที่เย็นกว่าจะเปล่งแสงสีแดงครับ ดาวฤกษ์สีแดงซึ่งเล็กและเย็นกว่าอย่าง Proxima Centauri เป็นดาวฤกษ์ที่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด ซึ่งมีอีกชื่อว่าดาวแคระแดง มีขนาดเล็กกว่าดวงอาทิตย์ถึง 10 เท่า และพื้นผิวมีอุณหภูมิเย็นกว่าดวงอาทิตย์หลายพันองศา ดาวแคระแดงเป็นดาวฤกษ์ที่พบได้มากที่สุดในจักรวาล มีดาวฤกษ์ดวงเล็กอยู่มากมายอย่างดาวแคระแดงในห้วงอวกาศอยู่มากกว่าดาวฤกษ์อย่างดวงอาทิตย์ ดังนั้นในท้องฟ้าตอนกลางคืนคุณจะมองไม่เคยเห็นดาวจำนวนมากมายเหล่านี้เพราะดาวแคระแดงส่องแสงริบหรี่แต่คุณจะเห็นแสงจ้าจากดาวจำนวนน้อยซึ่งอยู่ไกลออกไปมากครับ ในวาระสุดท้ายของวิถีปกติของดาวฤกษ์ดวงใหญ่จะเปล่งแสงสีน้ำเงิน ซึ่งอุณหภูมิเฉลี่ย 45,000 องศาฟาเรนไฮต์ และมันมีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ถึง 20 เท่า และส่องสว่างกว่าถึง 10,000 เท่า ขนาดของดวงดาวมีส่วนสำคัญอย่างมาก ต่ออายุขัยของมัน มวลเป็นปัจจัยพื้นฐานที่ทำให้ดวงดาวเกิดและก็คงอยู่ได้ครับ
ดวงดาวที่มีขนาดใหญ่ จะมีอายุขัยสั้นกว่าดวงดาวที่มีขนาดเล็กกว่า ซึ่งอาจฟังดูแปลกนะครับ เพราะดาวขนาดใหญ่น่าจะมีเชื้อเพลิงในการเผาผลาญมาก และมีอายุยืนกว่า
แต่มีมูลเหตุสำคัญข้อหนึ่งก็คือ ดาวที่มีขนาดใหญ่จะเผาผลาญเชื้อเพลิงอย่างรวดเร็วมากกว่าดาวขนาดเล็กนะคะ
ดวงดาวที่มีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์เรา10 เท่า จะอายุสั้นกว่าถึง 1,000 เท่าเลยล่ะครับ ดังนั้นถ้าดวงอาทิตย์มีอายุขัยหมื่นล้านปี ดวงดาวที่มีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์10 เท่า ก็จะมีอายุขัยแค่เพียง10 ล้านปีเท่านั้นครับ
ดาวขนาดใหญ่อาจมีอายุขัยได้แค่ไม่กี่สิบล้านปี แต่ดาวที่มีขนาดเล็กที่สุดจะมีอายุได้ถึงหมื่นล้านปี หรืออาจจะมากกว่าล้านล้านล้านปี
ดาวในจักรวาลและมีมวลน้อยมาก แต่มันได้กำเนิดขึ้นโดยใช้เวลานานกว่าหมื่นล้านปี ดาวขนาดเล็กเหล่านั้นยังอายุน้อยมาก ซึ่งคงต้องใช้เวลาอีกนานกว่าพวกมันจะสิ้นอายุขัย
ขณะที่มันเริ่มหดตัวเข้าข้างใน อายุของมันเริ่มนับถอยหลัง เนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่พยายามทำลายพวกมันลง และเมื่อมันร้อนถึง 180 ล้านองศา มันจะเริ่มรวมอะตอมฮีเลียมให้กลายเป็นคาร์บอน เหมือนกับนักพนันที่เริ่มจนตรอก
นักพนันที่เริ่มดวงตกจะเริ่มจำนองบ้านเพื่อหาเงินมาเล่นพนันอีก แต่เงินที่ได้มาจะช่วยถ่วงเวลาไม่ให้ถึงสภาพหมดตัวได้อีกไม่นานเท่าไหร่นัก ซึ่งจะต้องล้มละลายไปในไม่ช้า ก็เหมือนกับดวงดาวที่กำลังจะสิ้นอายุขัยนะคะ
ดาวฤกษ์ที่ปรากฏบนท้องฟ้าจะมีสีต่างกัน เมื่อศึกษาอุณหภูมิผิวของดาวฤกษ์จะพบว่าสีของดาวฤกษ์มีความสัมพันธ์กับอุณหภูมิผิวของดาวฤกษ์ด้วย นักดาราศาสตร์แบ่งชนิดของดาวฤกษ์ตามสีและอุณหภูมิผิวของดาวฤกษ์ได้ 7 ชนิด คือ O B A F G K และ M แต่ละชนิดจะมีสีและอุณหภูมิผิวดังตารางต่อไปนี้ สีของดาวฤกษ์นอกจากจะบอกอุณหภูมิของดาวฤกษ์แล้ว ยังสามารถบอกอายุของดาวฤกษ์ด้วย ดาวฤกษ์ที่มีอายุน้อยจะมีอุณหภูมิที่ผิวสูงและมีสีน้ำเงิน ส่วนดาวฤกษ์ที่มีอายุมาก ใกล้ถึงจุดสุดท้ายของชีวิต จะมีสีแดงที่เรียกว่าดาวยักษ์แดง มีอุณหภูมิผิวต่ำ ดาวฤกษ์แต่ละดวงจะมีสิ่งที่เหมือนกันคือ องค์ประกอบหลัก ได้แก่ ธาตุไฮโดรเจนและธาตุฮีเลียม พลังงานของดาวฤกษ์ทุกดวงเกิดจากปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์ที่แก่นกลางของดาว แต่สิ่งที่ต่างกันของดาวฤกษ์ได้แก่ มวล อุณหภูมิผิว ขนาด อายุ ระยะห่างจากโลก สี ความสว่าง ธาตุที่เป็นองค์ประกอบและวิวัฒนาการที่ต่างกัน
ค่ะได้
เราก็รู้กันไปเลยนะคะว่าอุณหภูมิ สีและดัชนีของดาวฤกษ์เป็นเช่นไร และในสัปดาห์หน้าเรามาติดตามกันใหม่นะคะ ว่ารายการของเรานั้นมีอะไรที่น่าสนใจให้ผู้ชมติดตามอีกค่ะสำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ